เขาได้รับมาเนี่ยหรือได้เปลี่ยนแปลงมานะคะ ถ้าเล่าเนี่ยต้องใช้เวลาหลายวันหลายคืน เพราะฉะนั้นเรากลับมาถามที่ปัดอีกนิดนึงนะคะ ปัดยกตัวอย่างเพิ่มสักหน่อยสิคะที่ประทับใจมากในตอนกิจกรรมค่าย
มันก็มีอยู่อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
ให้ทำร่วมกันระหว่างนักเรียนจ่านักเรียนนายร้อยตำรวจแล้วก็เพื่อนชาวปนนะครับ
ค่ะ
ก็คือจะให้เขาเรียกว่ากิจกรรมกอดกันนะครับ ให้เรากอดกันเองผู้ชายผู้ชายด้วยกันนะ บางคนอาจจะมองว่า เป็นไปได้เหรอน่าเกลียดไหมแต่มันไม่ใช่แค่กอดอย่างเดียวครับรวมถึงหอมแก้มกันด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วทำไงคะเกะเกะกะกะกันอยู่ไหม
ก็เป็นการจับคู่ครับก็คือก็จะเหมือนแกล้งกันก็สับคู่ไปสับคู่มา
ค่ะ
ว่าให้จับคู่ก็เปลี่ยนคู่ก็ต้องเปลี่ยนคู่ครับเพราะว่าเหมือนเป็นการทำความรู้จักแล้วก็ ลดทิฐิในจิตใจของแต่ละคนครับเพราะกิจกรรมนี้ที่ผมคิดว่ามันดีก็คือเหมือนลดทิฐิในจิตใจว่าไม่จำเป็นผู้ชายผู้ชายก็กอดกันได้แล้วมันมองไปถึงเรื่องอื่นๆได้หลายเรื่องครับว่าการที่เราจะทำกิจกรรมอะไรจะทำอะไรก็อย่าเพิ่งมีทิฐิ
ค่ะ ค่ะ
ทำไปก่อนมันอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่า
ถามปรัดตรงๆมีไหมที่หลายคนรู้สึกยังมีแรงต้านในใจแล้วก็หมายถึงในแง่เชิงปัญหาความต่างที่ยังไม่เข้าใจกันนะคะตอนกิจกรรมหอมแก้มเนี่ย
มีครับบางคนก็ไม่ยอมทำ
อืม
แต่ก็พอเห็นคนอื่นทำ ก็ทำตามนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทำไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเสียหายครับเพราะว่า
อืม
แล้วทำให้เราได้ รู้จักเพื่อนมากขึ้นว่าตอนจะกอดกันก็คุยกันสักนิดอะไรเงี้ยก็ถามชื่อถามอะไรก็รู้จักกัน
ค่ะ แล้วอย่างคนที่รู้สึกไม่สบายใจมากๆตอนนั้นเนี่ยปรัดสังเกตไหมคะว่าพอตอนท้ายของค่ายเนี่ยเขารู้สึกเปลี่ยนแปลงไหม
เท่าที่
เอาคนที่ตอนแรกๆนั้นรู้สึกไม่ไหวจริงๆที่จะมากอดกันเนี่ย
ครับ ครับแต่เท่าที่เห็นคือ เปลี่ยนแปลงทุกคนทุกคนหันหน้าเข้าคุยกันเพราะต่างคนต่างรับรู้ปัญหาของกันและกันคือได้เข้ามานั่งคุยกันแล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เขาก็ไม่ได้เลวอย่างที่เราคิดเขาก็มีส่วนที่ดีเพราะทุกคนก็มีส่วนที่ดีของแต่ละคน
ค่ะ อืม
เรามามองกันอีกมุมหนึ่งก็
ค่ะ
ทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น
ค่ะคราวนี้ในแง่ของอากรอมมีอะไรอยากเสริมปรัดไหม
คือผมคิดว่าตอนแรกๆผมก็มีความคิดเหมือนพี่ปั่นนะครับ เป็นไปได้ไงเนี่ยผู้ชายมากอดกันแต่พอลองทำดูแล้วนะครับมันเหมือนกับช่อง
ค่ะ
ติดใจ
ว่างลดลงอะครับเพราะว่าคนที่เรากอดหรือว่าคนที่เราได้ใกล้ชิดด้วยเนี่ย
อืม ค่ะ
วันหนึ่งเราต้องไปอยู่กับเขา
อืม
เขาต้องลงไปปฏิบัติหน้าที่เราต้องเป็นผู้ให้คำแนะนำเขาเราต้องใช้ชีวิตด้วยกับเขาดังนั้นวันนี้ถ้าแค่นี้เราทำกันไม่ได้แล้วถึงวันนั้นเนี่ยเราจะสามารถเปิดอกหรือว่าเปิดใจคุยกันได้หรือเปล่า
อืม อืม
เพราะว่านี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งผมคิดว่ามันดีนะครับกิจกรรมแรกๆผมก็ไม่ทำนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ผมไม่ทำแต่มีบัดดี้ของผมเป็นนักเรียนจ่า
ค่ะ
ด้วยความที่แบบว่าเอาหน่อยสักนิดกอดกัน3คนกอดกันเลย 3คน
อ๋อ หอมแก้ม
ผมคิดว่า
หอมแก้มด้วย
กันด้วย
หอมแก้มกันด้วยนิด
นิดนึงครับ
มันก็มีบ้างเขินบ้างเล็กน้อย
นี่ <laughs> คราวนี้น้องๆสองคนนี้ อาจจะไม่ได้มีกิจกรรมแบบค่ายแต่ก็เป็นกิจกรรมยาวนะมีมุมที่เราอยากจะเล่าเพิ่มไหมคะ ที่รู้สึกประทับใจว่าในมุมที่เราไปเคลื่อนไหวเรื่องของนักข่าวพลเมืองหรือว่าเรื่องของการทำสื่อค่ะ
สำหรับความสัมพันธ์ของอ้อมกับอารีด้าเนี่ยมันก็3 ปีแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือ3ปีนี้ไม่ใช่ว่าเราจะมาคุยกันแต่เรื่องงานแต่เราก็มีไปกินน้ำชาคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันหนึ่งอารีด้าก็ไม่สบาย
อืม ค่ะ อืม
ก็เขาเป็นคือเขามาจากนราธิวาสใช่ไหมคะเขาต้องมาพัก
อืม
อยู่ที่ปัตตานีก็ต่างบ้านไม่มีเราก็ เช็ดตัวให้เลย
อืม
แล้วเขาว่าแบบใครจะรู้ว่าอารีด้าเนี่ยเป็นพี่คนโตที่บ้านแต่พอมาอยู่ในกลุ่มเนี่ยเป็นน้องคนเล็ก
อืม
เล็กแบบเล็กมากอะ
เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่ป่วย
อืม
แล้วก็ คือเราได้เห็นว่าตอนที่เราไม่มีใครเพื่อนเขาจะเป็นห่วงเรามากขนาดฉันนอนอยู่ฉันจะนอนเนี่ยโทรมาเป็นไงบ้างกินข้าวหรือยังถามมากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยบางที
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็มีมุมนั้นแต่ว่านั่นก็คือ ยังไงคะมันเป็นการใส่ใจของเพื่อนนะเพื่อนเขาใส่ใจเรามากเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยทำไมเด็กพูดสองคนนี้แบบคือจะเป็นคนอะไรนะสองคน
อืม ค่ะ
จะมีมะเขืออีกคนนะคะจงรักศรีจันงาม
ที่ผัด มีมะเขือที่จะมาดูแลหนูอีกคนหนึ่งอะถ้าหนูอยู่บ้านนะหนูไม่ได้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเปียกอะค่ะ
ในช่วงทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในสารคดีอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ
เรารู้สึกว่ามีอะไรประทับใจตรงนั้นบ้างไหม
คือจะต้องเล่าถึงคนที่ให้โอกาสเราก่อนอย่างเช่นพี่เปียกเนี่ยเรา
ค่ะ
ได้
พี่โต้งด้วยพี่จ๋าด้วย
ใช่พี่โต้ง
เยอะ
<laughs> พี่ๆทีม
พี่จ๋า
แยะเป็น
งาน
หลายคนค่ะ
ทีม
พี่ๆจาก
พี่ๆ
จ้ะ
สำนักข่าวชาวบ้านด้วย
จาก
ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คือพี่เขาเนี่ยมา ทำการ อบรมเราใช่ไหมให้ความรู้วิธีการสร้างประเด็น
สอน ค่ะ
วิธีการใช้เครื่องมือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โดยความน่ารักของพี่เขาอะค่ะคือ
อืม
จะหลังจากอบรมไปก็จะโทรมาเช็คตลอดน้องเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใส่ใจอยากจะให้ข่าวของเราออกแล้วเราก็เริ่มเหมือนกับ
อื ม ค่ะ
ฉุดคิดนะคะว่า คนที่อยู่ไกลเขายังจะสนใจอยากจะนำเสนอเรื่องเราเลยเรานี่จะมัวนอนอยู่ทำไมใช่ไหมอ้อม
อ่า
<laughs> ใช่ไหม
แล้วตอนคิดประเด็นเนี้ย มีมุมต่างกันไหมระหว่างคนที่อยู่ไกลระหว่างพุทธระหว่างมุสลิมระหว่างใครก็ตามที่กำลังมาช่วยกันคิดประเด็นน่ะในการทำข่าว
ค่ะ แล้วนี่นึงว่ากระบวนการ
ค่ะ
ทำข่าวแต่ละชิ้นเราจะต้องมีการคุยกันเพราะว่า
อืม
ถ้าใครคิดว่าเรื่องนี้ดีแล้วไม่คุยกับเพื่อนคนนั้นจะถูกโดดเดี่ยวให้ไปทำงานเอง
อืม
คุณมีกล้องคุณก็ไปถ่ายเองตัดเองสคริปต์เองไม่มีใครช่วยแต่ถ้าเราอยากได้ทีมเราก็ต้องคุยกันก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยที่ ในการคุยกันก็จะมีอาจารย์มีอ้อมมีมะเขือมีอาริดาใช่ไหมคะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งพี่ทางกรุงเทพเขาไปอ่านบทความสกู๊ปเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม
ผู้หญิงมุสลิมขายพวงมาลัยเพื่อให้ไทยพุทธไป ทำกิจกรรม
ไปไหว้พระ
พิธีกรรมอะไรบางอย่างค่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็พี่เขาก็เขียนสคริปต์มาว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะเป็น ทำให้เห็นว่ามุสลิมเนี่ยกับไทยพุทธสาม อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเอื้อต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเจตนาเขาดีนะแต่ถ้าไม่ได้อ่านบทนั้น
ค่ะ
ถ้าได้ไม่ได้อ่านบทนั้น
อืม
แล้วก็ไม่มีการพูดคุยไม่มีการถกเถียงกันมันจะเป็น น่าจะเป็นประเด็นที่ คือเป็นประเด็นที่
เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนต่อในพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนเพราะว่าใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วคน
อืม
มุสลิม มีข้อห้ามไม่ให้ไปขายสัญลักษณ์ใดๆที่นำไปสู่การพิธีกรรมของศาสนาอื่น
อื
มันเป็นการตั้งภาคีเป็น
ม
อะไรที่ร้ายแรงมากแต่ว่า
ก็คือความไม่รู้ในมุมลึกๆของศาสนาใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือเขาอาจจะไปมองเป็นกรอบของคนจากภาคกลางลงมาอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอ๋อมัน
ค่ะ อืม
มีข้อมูลชุดนี้อยู่นะมันน่าสนใจนะลองนำเสนอไหมดีที่พี่เขามีสคริปต์ชัดเจนออกมาเราจะได้โต้เถียงไว้ได้
อืม อ่า ค่ะ
คือจุดสำคัญมันอยู่ที่ถ้าเรารู้แล้วว่ามันไม่ดีเราจะพูดออกมาไหมตอนนั้นก็ค่อนข้างจะท้าทายได้นิดนึงเพราะว่าเป็นอะไรที่
อืม
ถ้าเราไม่พูดวันนี้อ้อมไม่รู้มะเขือไม่รู้
อืม พี่เขาไม่รู้อืม
ค่ะพี่เขาก็ไม่รู้ ถ้ามันถูกออกไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าถูกนำเสนอไปเราก็เลยมีการ
อืม กลายเป็นว่าที่แทนที่จะเป็นผลด้านดีอาจจะกลายเป็นด้านไม่ดีพวกเราในฐานะเยาวชนนะคะเราจับคู่กันเราเปลี่ยนแปลงเรามีเรื่องราวมากมายได้แต่พอเรามองสถานการณ์ใน3จังหวัดโดยรวมเนี่ยซึ่งยังรุนแรงอยู่เนาะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ยังมีผู้บริสุทธิ์ได้รับผลกระทบมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เราคิดว่าการแก้ปัญหาทางใต้มีทางออกไหม ในความเห็นพวกเรา
แต่ผมว่ามีนะครับ
อืมอืม
ผมว่าเดี๋ยวผมขอเท้าความนิดนึงนะครับเพราะว่า
จ้ะ
เรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วเกิดจากความไม่เข้าใจ
ค่ะ
อย่างเรื่องเมื่อกี้ที่
อาริด้าพูด
พี่ๆเขาเสนอมาใช่ไหมครับ
พี่
อากอมอยู่ยะลานะ
ก็คือว่า ครับ
ค่ะ
ผม
พี่
พี่
ก็คือ ในมุมมองของคนภาคกลาง
ค่ะ
เขาไม่รู้ว่าอย่างนี้เนี่ยมันไม่ดีแต่คนมุสลิมหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เขาจะรู้อยู่แก่ใจ
อืม อืม ค่ะ
ฉะนั้น อยากให้มีการเปิดเวทีหรือไม่ก็
อือฮึ
มีการเอื้อหรือไม่ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้คนสองกลุ่มที่ต่างวัฒนธรรมเนี่ยได้มีการพูดคุยกันมากขึ้น
อือฮึ
เพราะว่าใช่ว่าเราจะเรียนรู้วัฒนธรรมของเราอย่างเดียวเพราะว่าเราอยู่ในสังคมสังคมเรามีความแตกต่างสังคมเรามีความหลากหลาย
ค่ะ อืม
ดังนั้นถ้าเราได้มีการพูดคุยกันมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ความเข้าใจเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
มีพื้นที่ให้กับการพูดคุย
ใช่
ก็ถ้าให้ยกตัวอย่างกิจกรรมอย่างที่ผมเข้ามานี่คือผมรู้สึกว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่ผมได้พูดคุยกับทางนู้นแล้วก็
อ่า ค่ะ อยากให้เกิดขึ้นอีกเยอะๆไหม
เป็นการเปิดใจทางนู้นด้วยว่ามีความรู้สึกไงกับเราแต่เราก็ไม่มีการบาดหมางกันเนื่องจากว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราคิดไปเองโดยที่ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรอิงสักนิด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ใช่ครับ
พอเราไม่เห็นภาพจริงเนี่ยสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
อือฮึ
เรามาสัมผัสด้วยตัวเองนี่เราก็มันทำให้เราได้รู้ใครจะโกหกเราได้อีกในเมื่อเราเห็น
อืม
อืม
ก็
เราสัมผัสเราได้ยินทุกอย่างคือเราตัดสินใจเองทุกอย่าง
ค่ะ
ใช่
อืม
แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากคือว่า ทุกวันนี้คือปัญหาที่เกิดอ่ะมันมีผลกระทบต่อหลายๆสิ่งทั้งประเทศแล้วก็
อืม
เพราะพระองค์ท่านคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะ
คือท่านก็ทำทุกอย่างเพื่อประเทศจะได้พัฒนาขึ้น
แล้วเราอยากจะฝากในความหมายว่า
คืออยากให้ทุกคนก็ให้คิดถึงท่านว่าจะทำอะไรก็ให้คิดถึงบ้าง
ค่ะอากรอมล่ะคะมีประเด็นฝากไหม
ก็ ถ้า มองในแง่นี้ก็คือว่าเปรียบเส